สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักที่จะทำให้ทุกคนเขินไปกับความน่ารักของพรพรรณกับหวานใจของเธอนั่นเองครับ การไปเล่นลีกเกาหลีใต้ครั้งนี้ของพรพรรณต้องบอกเลยว่าไม่เหงาจริงๆครับ มีครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ แล้วก็ล่าสุดมีหวานใจบินไปเชียร์ถึงขอบสนาม นี่เลยครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักโค้ช ibk แกก็เดินมาพอดีครับ แล้วพี่หมอหวานใจของพรพรรณก็มีการมองโค้ชแล้วยิ้มด้วย โค้ชก็น่าจะยิ้มครับ เหมือนกับต้อนรับลูกเขย ibk คนหนึ่งนั่นเองครับ น่ารักมากๆ หลังจากนั้นผู้พรพรรณเกิดปราดก็ได้มีโมเมนต์ต่างๆ กับหวานใจของเธอ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยเม้าท์มอย หรือว่าถ่ายภาพร่วมกันนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นภาพเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆ ก็คงจะเป็นการเสริมสร้างพลังดีๆ ให้กับพรพรรณได้เป็นอย่างดีแน่นอนครับ ที่มีคนสำคัญมาเชียร์เธอถึงขอบสนามแบบนี้ ซึ่งทางสื่อของเกาหลีใต้ก็ได้มีการถ่ายภาพโมเมนต์บรรยากาศน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้ด้วย เห็นแบบนี้แล้วดีต่อใจสุดๆไปเลยละครับ อย่างภาพนี้ทั้งสองคนก็มีการถ่ายภาพเซลฟี่ร่วมเฟรมกัน ก็ต้องคิดถึงกันแหละครับ เป็นธรรมดาเพราะว่าไม่ได้เจอไม่ได้เห็นหน้ากันสำหรับการเจอตัวจริงเป็นเดือนเดือนแล้ว แต่พี่หมอก็น่ารักมากครับ บินมาเชียร์ถึงขอบสนามแบบนี้กำลังใจดีๆ ให้กับพรพรรณของเรามือเซตคนเก่งของเราอย่างแน่นอนครับ ถือว่าเป็นการเติมพลังใจอย่างหนึ่งเลย น่ารักสุดๆไปเลยครับสำหรับคู่นี้ก็รอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับสำหรับสามสาวไทยไม่ว่าจะเป็นพรพรรณ ibk โมเมไฮพาร์ทหรือว่าฮุนไดวิภาวี สู้ต่อนะครับสาวไทยของเรา